สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็ห่างหายไปนานต้องขออภัยด้วยเนาะพอดีไม่สบายนะครับแล้วก็ติดธุระเยอะมากนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเกมเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องของแอป 90 fps นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาเช็คในเกมก่อนนะ ผมไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับนี่มือถือจะปรับได้แค่นี้นะ ถ้าเราใช้แอปอะ90 fps อะมันก็จะใช้อัตโนมัตินะครับ นี่ความสว่างมันปรับสูงสุดได้แค่150เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในแอปนะครับแอปตอนนี้ก็อัปเดตใหม่หลายคนมีปัญหาเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแอปแล้วนะครับแอปที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับคือแอป 90 fps หมดเลยนะซึ่งผมจะนำมารีวิวให้ แต่ละ อย่างนะครับในวันถัดไปแล้วกันเนาะ ก็อย่าไปหาทำเองนะถ้าเกิดว่าแอปมันไม่มีคุณภาพเนี่ยก็อาจจะโดนแบนได้นะครับหรือไม่ก็มือถือจะพังได้นะ แอปที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือ 90 fps ตัวนี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปเนาะหลายคนก็ สนใจนะครับมาใช้กันเนาะเป็นแอปที่ผมใช้แล้วไม่โดนแบนนะครับผมใช้มา 4-5 ปีแล้วนะตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับดูดิคืออะไรเนี่ย Unlock ชิชูกุนะครับ นี่กด back ก่อนเนาะอันนี้เข้ามาหน้าตาแอปใหม่ๆนะครับ ก็คือผมโหลด ตัวเกม PUBG มาใหม่เลยนะแล้วก็เข้าไปอัปเดต PUBG ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยก็เพิ่งจะกดเข้าตอนนี้แหละนะ โอเคผมจะใช้วิธีผมก่อนนะก็คือเข้าไปที่ iPad View เนาะเหมือนเดิมนะครับอันแรก เลือกทางขวานะครับ มันก็เข้ามาเหมือนเดิมนะ กด back นะครับด้านบนเนาะ เลือกอันที่2นะครับ อ้าววัยรุ่น cancel ได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย cancel กดใหม่กดเยสเข้าไปนะครับมันคืออะไร Android 13 90 fps ยังไงอ่ะต้องโหลดเหรอ งั้นก็ลองกดดาวน์โหลดดูนะครับปั๊บ อะไรซิงอะไร ดาวน์โหลดต่อไป เดี๋ยวรอดาวน์โหลดก่อนนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมจะไม่เปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวเลื่อนดูล่างๆนิดนึงนะครับมีอะไรบ้าง โอเคนะครับเสร็จแล้วก็กดปิดไป เข้ามาที่แอปนะครับ เลือก iPad แล้วก็ unlock iPad View อีกทีดิ อ้าว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ อนุญาต unlock iPad อีกทีดิ ขึ้นคำว่า save game นะ ตอนนี้ขึ้นคำว่า save game นะแล้วกดใช้โฟลเดอร์ อนุญาตอีกทีดิ แล้วก็ unlock อีกทีดิ เปลี่ยนแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย new file ไฟล์อะไรของมึงอ่ะ อนุญาตอีกทีดิ ล็อก อ้าว กด unlock ไป3ทีครับ ใช้ได้แล้วเหรอ โฆษณาขึ้นแล้ว
ไม่มาก็
กดปิดโฆษณาด้านบนขวามือ2ทีนะครับ นี่ ขึ้นคำว่า run เกมให้ผมแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้ไปยุ่งไอ้พวกข้างล่างนี่เลยนะเนี่ย ไอ้ที่มันบอกว่า unlock ชิชูกุเนี่ย ขอดูก่อนได้ไหม ยังไม่ดูดีกว่าเพราะว่ามันกด run เกมให้เราไง เดี๋ยวเราจะ run เกมเข้าไปแล้วไปดูกันว่ามันได้ 90 fps กับมุมมอง iPad ไหมเนาะ เพราะว่าที่ผมเข้าเกมไปรอบแรกเมื่อกี้ที่ให้ดูตอนต้นคลิปอะผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ก็คือมันยังแหลกๆเลยอะ ถ้ามันขึ้นให้เริ่มใหม่เดี๋ยวก็ทำได้แล้วแหละ โอเคไปเจอกันในเกมนะครับ ผมจะกด run เกมจากตัวแอปเข้าไป โอเคนะครับ เมื่อผมกด run เกมเข้ามาดูดิ ได้แล้วเนี่ยขึ้นแบบเนี้ย กดคำว่าใช่นะ ก็คือมันจะปรับกราฟิก ปรับ frame rate ให้อัตโนมัติอะดูดิ อย่างลื่นนะครับนี่ ไม่เหมือนตอนรอบแรกเลยนะ โอ้ยังอยู่ว่ะ พระเอกยังอยู่ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับ กราฟิก แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปในเกมให้ดู นี่ดูดิมันปรับให้อัตโนมัติเห็นไหม มันไม่เหมือนตอนต้นคลิปเลยนะ ก็คือมันวิ่ง frame rate ให้อัตโนมัตินะครับ แอปเนี้ย 90 frame rate นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนี่ ปรับแค่ 4 คูณเห็นปะ นี่แล้วดูความสว่างเห็นไหม ขึ้นแล้ว 170 เดี๋ยวเราจะไปดู ในเกมนะครับว่ามันขึ้นมุมมอง iPad ให้ไหม ก็คือนี่แหละ AI นะครับ เข้าไปดูที่ AI อ้าว ปรับคนเดียวยังไงวะ เดี๋ยวนะ ปรับคนเดียวอ่ะ ไม่เอาทีมอ่ะ ก็อันนี้เหรอไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ชีวิตกดเริ่มไปเลยดีกว่ามาเสียเวลานะครับเฮ้ย ผมต้อง snap คลิปเป็นช่วงๆนะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำแบบไหนเนี่ย ก็ ก็ ลองทำแบบผมดูได้นะผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแอปไฟล์ไม่ต้องอัปเดตอะไรทั้งนั้นอ่ะ โอเคครับ นี่ก็ลงมาในเกมแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามุมมอง iPad เหรอครับเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้เห็นครึ่งตัวนะมันเห็นเต็มหมดเลยนะเนี่ย และที่ผมดาวน์โหลดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดาวน์โหลดเกี่ยวกับอะไรกับชิชูกุนะ ผมก็ทำได้อะนะครับเห็นปะ เนี่ย มันไม่ใช่ครึ่งตัวแล้วเนี่ย อันนี้เข้ามาในโหมดคลาสสิกนะโหมดอื่นไม่น่าได้นะครับโหมดสงครามโหมดอะไรพวกเนี้ย เนี่ย ได้มุมมอง iPad นะแล้วก็ 90 fps แถมมีไจโรด้วยเห็นป่ะเนี่ยดูดิ ขยับโทรศัพท์ไปมาไปมามันเปิดให้นะเราต้องไปตั้งค่าเองนะ เวลาเราเข้าเกมนะครับก็คือเข้าที่ตัวเกม PUBG อย่างเดียวนะครับไม่ต้องเข้าไปที่แอปแล้วนะถ้าเข้าไปที่แอปอ่ะมันก็จะรันใหม่อีกเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกหน้าจอดีกว่านะครับผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะเดี๋ยวจะไปให้ดูอะไรต่างๆเนาะ อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ก็อยู่ที่หน้าจอ แอปของเราแล้วเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้เพื่อนได้ดูนะ นี่เข้ามาหน่อยดิ เพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะครับเรามาดูเวอร์ชั่นมันนะอันนี้ที่เราคอมเมนต์ไว้นะครับ เวอร์ชั่นนะครับของแอปเราดูได้ยังไงนี่กดตรงนี้นะครับแปลภาษาไปเลย เนี่ยมันก็รองรับทุกรุ่นนะมันบอกและแถมยังรองรับ Android 13 ด้วย แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างมันอัปเดตใหม่เห็นปะมันบอกว่า Android 7 ขึ้นไปจนถึง 13 นะครับหรือว่าแอปตัวนี้รองรับมือถือ Android 7 นะ ของผมก็แรม 4 เองขยายแรมได้ด้วยนะมือถือผมอะเดี๋ยวคลิปอื่นจะมารีวิวให้ดูเนาะ เนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรนะ มาดูตั้งค่าอ่ะให้ดูอีกนะครับ เข้ามาที่แอป นะครับ ตัวไฟล์ที่เพื่อนๆบอกว่าให้ถอนอัปเดตเหรอผมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับไฟล์เลยนะ นี่ไฟล์ตัวหนึ่งใช่ไหมไอตัวนี้มีขึ้นว่าอะไรไหมนี่ด้านบนขวามือ มีให้ติดตั้งการถอนอัปเดตนะซึ่งไฟล์ผมเนี่ย ไม่ต้องถอนการอัปเดตนะ นี่ไอตัวไฟล์ by Google อีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ข้างบนขวามือ เห็นปะผมไม่ต้องถอนนะไม่ต้องทำอะไรก็ใช้มุมมอง iPad ได้แถมได้ 90 fps ด้วย เห็นไหม ทำไมเพื่อนๆเป็นอะไรกันนะแอป มือถือเป็นอะไรกันวัยรุ่นเนี่ยไอชิซุกุคืออะไรวะ อีกทีดิ มันเป็นแอป ที่ให้ใช้ในไฟล์ของชิซุกุนี่หว่า 90 fps กับมุมมอง iPad เหรอ ผมไม่ได้ดาวน์โหลดเลยดิไม่คือไม่เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ ปิดไปนะครับ เลอะเทอะเลอะเทอะเออแอปเริ่มเลอะเทอะแล้วฮะมือถือของเพื่อนเป็นอะไรกันเนี่ย กดเข้ามาในตัวแอปก็ปกติอ่ะ อยากให้ทำอะไรไหมเนี่ยอยากให้ทดสอบอะไรเปล่า ก็ว่ากันมานะ ตัดแอปทิ้งนะครับ เนี่ยไฟล์ผมก็จะมีแค่นี้นะครับ ไฟล์นะครับอันนี้เป็นตัวจัดการ โปรแกรม กับไฟล์เดี่ยวเมื่อกี้ที่เข้าไปในแอปมี2ไฟล์นะครับก็คือมันตัวเดียวกันนั่นแหละไฟล์เนี่ยไฟล์ by Google ตัวเนี้ยนะครับที่ผมเลื่อนอยู่เห็นไหม ไอโปรแกรมจัดการไฟล์นี่ก็คือเป็นตัวที่แบบว่าเวลาเราดาวน์โหลดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเนาะ งั้นเราเข้ามาที่ไฟล์ตัวนี้ดีกว่า ว่าเมื่อกี้ผมได้ดาวน์โหลดมีอะไรบ้างนะครับ เอ้า อันนี้ผมโหลดไอ้นี่ดีกว่า15 นาทีที่ผ่านมาก็คือ Android เมื่อกี้เหรอ มันขึ้นชื่อไฟล์แบบนี้นะ ที่ผมดาวน์โหลดเมื่อกี้ แต่ว่าผมไม่ได้กดเปิดนะ ใช่ป่ะเนี่ยนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มีกะเพรากินไหม <laughs> ว่ะทำเองด้วยนะ อร่อยอร่อย โปรแกรมจัดการไฟล์คืออะไรวะ เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันเนี่ยที่เราดาวน์โหลดแหมมันเป็นชื่อนี้นะ ก็คือ ก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้วในโทรศัพท์ผมอะ APK คืออะไรวะ ติดตั้งไว้เนี่ยก็คืออันเนี้ย โอเคนะครับอยากสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์กันนะว่ามือถือของเพื่อนเป็นอะไรแต่แนะนำนะครับ ถ้าจะทำแอป ใหม่หรือ ก็ลบแอปทิ้ง แล้วก็ไปดูในไฟล์ดาวน์โหลดว่ามีอะไรไหมนะครับแล้วก็หาไฟล์หาอะไรที่มันค้างอยู่ลบทิ้งให้หมดเลย PUBG ก็อย่าลืมเข้าเกมไปแล้วอัปเดตอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม